สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เสียงเคาะประตูสามครั้งก่อนตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ คือช่วงที่ผมเงียบหายไปนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ พอดีญาติแฟนเสียจากโควิด ถัดมาก็เพื่อนผม ล่าสุดก็รุ่นพี่ที่เคารพ พี่ก๊อฟเพื่อนเสี่ยไอกับเสี่ยบาส ช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็น ก็อย่าออกไปไหนมาไหนเลยจะดีที่สุดครับ งั้นมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า คือณตอนนี้พวกผมอยู่โคราชครับ มาทำบ้านให้กับรุ่นพี่ของผม และเป็นเพื่อนของเสี่ยไอกับเสี่ยบาสพอดีเลย พอมาถึงปุ๊บก็ทักทายกัน แกชื่อว่าพี่นาย พี่นายก็ถามว่าจะค้างคืนที่นี่เลยไหม ถ้าค้างคืนก็จะให้ค้างที่บ้านของหลาน ซึ่งตอนนี้ไม่มีคนอยู่ ก็คือเป็นบ้านที่ต่างจังหวัดนั่นแหละครับ จะเป็นบ้านไม้ ยกสูง ข้างบ้านก็จะมีกอไผ่ และมีการปลูกผักสวนครัวอยู่ข้างๆ เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็เลยตอบว่า ก็ได้สิเพื่อน แล้วพวกแกก็คุยกัน ส่วนพวกผู้หญิงก็ขนของขึ้นไปเก็บนู่นนี่นั่น ตอนนั้นก็สักประมาณเวลาห้าโมงเย็นแล้ว คือเสี่ยไอก็พูดกับผมว่า ไบรท์ ขับรถไปซื้อเหล้ากับโซดาให้พี่หน่อยสิ แล้วพี่นายก็พูดเสริมมาว่า แต่ก่อนที่จะถึงโค้งนะ เอ็งบีบแตรสามทีเลยนะ แล้วห้ามมองหลังจำเอาไว้นะ ว่าห้ามหันไปเด็ดขาด และไม่ต้องสงสัยอะไรหรอก กลับมาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง ผมก็ได้แต่ตอบว่าครับ จากนั้นผมก็ขับรถกระบะออกไป ไม่ได้ขับเร็วหรอกครับ สักประมาณ ห้าสิบหกสิบ ได้ นับจากบ้านที่อยู่กันมาถึงเซเว่นก็ประมาณสองกิโลได้ ผมขับมาจนกระทั่งพอถึงทางโค้งพอดี ผมก็เลยบีบแตรตามที่พี่นายสั่ง ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร จนกระทั่งพอถึงเซเว่น ผมก็เลยซื้อเหล้ามาหนึ่งกลมและพวกขนมให้เจเจกับแฟนผมครับ และถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นร้านขายส่ง ผมก็ซื้อโซดา ตามต่างจังหวัดมันจะมืดไวหน่อยครับ และตามเส้นทางไม่ได้มีไฟฟ้า ตอนนั้นฝนฟ้าก็ตกพร่ำๆ เหมือนช่างเป็นเวลาที่ผีออกมาจ้าเอ๋เสียจริงๆ พอถึงโค้ง ผมก็บีบแตรสามทีครับ และก็เหยียบมิดเลยครับ ทีนี้พอมาถึงบ้าน ผมก็เห็นเสี่ยไอนั่งสับไก่อยู่ ผมก็เลยถามว่าทำอะไรหรอครับเสี่ย แกก็เลยตอบมาว่า พี่ก็ทำไก่พีชีพไง ผมนี่ขำใหญ่เลยครับว่าใครเป็นคนคิดชื่อ เสี่ยแกก็ตอบว่ากูนี่แหละเป็นคนคิด และเสี่ยไอ แกก็ทำโคตรอร่อยเลยครับผมบอกก่อนเลย คือเผ็ดนำหอมเครื่องแกง เหมาะกับเหล้าเสียจริงๆ ส่วนพวกผู้หญิงนั้นเขาก็เข้ามานั่งด้วย ผู้หญิงเขาก็กินเบียร์นั่งกันเป็นวงกลมครับ และพี่นายก็ตอบว่า พร้อมกันหรือยังล่ะ เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง ตรงทางโค้งตรงนั้น มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ มีคู่ผัวเมียคู่หนึ่ง ซึ่งกลับมาจากไปไหนไม่รู้ และมันจะมีพวกวัยรุ่นขี้ยาที่มั่วสุมกันอยู่ทุกๆวัน กูบอกเลยนะ คงจะเป็นข่าวซวยของผัวเมียคู่นั้น คนที่เป็นผัว โดนทั้งมือโดนทั้งตีนทั้งไม้ ส่วนเมียนั้นก็โดนข่มขืนและก็ฆ่าปาดคอ พอพี่นายพูดอย่างนั้นพวกผู้หญิงเขาก็อุทานขึ้นมาว่า น่าสงสารจัง และพี่นายก็ยังบอกอีกว่า นี่มันก็แค่เริ่มต้น คู่ผัวเมียคู่นั้นตายโหงทั้งคู่เลย คือตายตาไม่หลับ มันโคตรเฮี้ยนมาก ก็ลองสังเกตดูสิ นี่ยังไม่ถึงสองทุ่มเลย มึงคิดดูสิทุกบ้านเงียบกริบ มีแต่บ้านเรานี่แหละที่ไม่กลัวกัน เจ๊ปาก็เลยตอบว่า ส่วนมากเขาก็กลัวนะสิ พี่นายก็เล่าต่ออีกว่า ก็โดนทุกคน จนต้องไปสร้างศาลให้ มึงคิดเอา คือสองในเจ็ดวัยรุ่นที่ทำอับปี ดวงมันถึงฆาต ขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองกันมา น่าจะเมา แล้วล้ม คนที่ปาดคอผู้หญิงคอหัก หัวหมุนมาอยู่ด้านหลัง ส่วนอีกคนก็สมองกองอยู่กลางถนน หัวนี่หายไปครึ่งหนึ่งเลย และจะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นบ้า เดี๋ยวก็จะได้เจอ โอ้หนูไงมันมาแล้ว คือพวกผมก็หันไปมองครับ ก็เป็นชายรุ่นรุ่นเดียวกับพวกผมเลย แกผมยาวเสื้อผ้านี้ขาดขาด ตัวมินมินเอาง่ายๆโสโครกเลยครับ คือแกเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น และพี่นายก็ยังเล่าต่ออีกว่า ส่วนนอกจากนั้นก็ไปแข่งรถกัน พากันหนีตำรวจขี่ย้อนสอน โดนรถสิบล้อเหยียบตายเรียงกัน ภายในไม่ถึงเดือนเลยนะ มีแต่ไอ้บ้านี่แหละที่รอดมา เพราะมันเป็นแค่ต้นทางเอาง่ายๆ เป็นมือเป็นตีนให้กับพวกเหี้ยมันนั่นแหละ ก็เลยแค่บ้า ส่วนศพล่าสุดก็เมื่อกลางเดือนที่แล้ว ก็ไอ้หนึ่งหลานเราเอง มันกลับมาจากไปส่งเมียมันที่บ้าน แล้วรถก็แหกโค้ง มันคลานมาตายที่หน้าบ้าน และหมดลมหายใจ ตอนที่มันเคาะประตูสามครั้ง มันตายตอนครั้งที่สามพอดีเลย เสี่ยไอก็บอกว่า กูเสียใจด้วยนะเพื่อน เออแล้วหลานแกวันที่ตาย ใส่กางเกงยีนขาสามส่วน เสื้อยืดสีเหลือง ตัดผมรองทรง ข้างหน้าจะปัดปัดใช่ปะ ตะลึงกันทั้งวงเลยครับ จะรออะไรล่ะพี่นายกับแฟนก็เลยอุทานพร้อมขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย นี่มึงรู้ได้ยังไงเนี่ยใช่ แล้วแกก็เอาโทรศัพท์เปิดรูปให้ดูคือเป๊ะเลยครับ ใช่เลยทุกอย่าง ก็กูเห็นหลานมึงอะ ยิ้มให้เราตั้งแต่ที่มาถึงแล้ว เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็บอกว่า เรามี sixth sense เรามองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นน่ะ และพี่นายก็บอกอีกว่า เอาอย่างนี้ วันนี้ก็นอนด้วยกันนะ กูคิดถึงตอนที่อยู่ที่นู่นว่ะ โคตรสนุกเลย ผมก็เลยถามว่า ที่ไหนหรอครับพี่นาย พี่นายก็ตอบ ก็บ้านตามึงไง กูจะเล่าให้ฟังนะ พวกพี่มึงอะทั้งหล่อทั้งรวย มีนาเป็นร้อยไร่ มีโรงสีมีรถสิบล้อมีรถแบ็คโฮ แถมตาเองยังเป็นกำนันอีก มรดกพี่มึงรับเต็มๆเลย และที่สำคัญนะเว้ยพี่มึงน่ะ ไม่เคยจีบหญิงเลยนะ มีแต่ผู้หญิงมาจีบ ทั้งขนมทั้งน้ำ กูก็เลยได้ใบบุญจากพี่มึงนี่ไง มึงเข้าใจหรือยังล่ะ ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น เสี่ยไอกับเสี่ยบาสก็ออกไปฉี่ครับ และตอนที่แกกลับมาจากไปฉี่นั้นแกก็บอกว่า ไอ้นาย ผัวเมียคนที่ตายอ่ะ ผัวมันใส่กางเกงยีนเสื้อยืดแขนยาวสีส้มหรือเปล่าวะ และเมียใส่กางเกงวอร์มสีดำเสื้อยืดสีเขียว เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตแขนยาวทับอีกทีใช่ปะ เฮ้ย ใช่ นี่ไงรูปตอนที่มันตาย พี่นายก็บอกว่า กูอยากมีแบบพวกมึงว่ะเพื่อน เสี่ยไอก็เลยบอกว่า อย่าอยากมีเลยเพื่อน ถ้าแกมีก็ต้องอ่อนวอนขอแบบเดิม แบบที่ไม่มีน่ะดีแล้ว เพราะแกจะเห็นไปตลอดเลยนะ และที่สำคัญที่สุด เขาจะให้เห็นแบบดีหรือว่าแบบสยองก็อยู่ที่บุญของเราทำด้วยนะ และเสี่ยก็ยังพูดอีกว่า สำหรับเรานะ ผีหรือว่าวิญญาณ ก็เหมือนอากาศ รู้สึกได้แต่มองไม่เห็น แต่แค่เราเห็นเขาก็แค่นั้นเอง และกฎที่สำคัญที่สุดของคนมี sixth sense ก็คือ เห็นก็ทำเป็นไม่เห็น มีก็ทำเหมือนไม่มี เพราะอะไรนะรู้ไหม ทุกคนก็ส่ายหัวครับ เราจะได้ไม่เหนื่อยไม่ลำบากไง ถ้าเราบอกว่ามี ยังไงร้อยทั้งร้อยก็ต้องอยากรู้อยากเห็น และถ้าเกิดญาติพี่น้องคนที่ตาย อยากให้เราบอกว่าลูกหลานคนที่เสียเป็นยังไง เราจะเหนื่อย เพราะจะไปทักไปทวงเขาทีนี้ เจ้ากรรมนายเวรเราก็จะเยอะขึ้น เพราะเราไปล้ำเส้นเขา ซึ่งเขาไม่ได้มาปรากฏตัวให้เราเห็นเอง แค่นี้เองเพื่อน คือพวกพี่นายกับเสี่ยแกคบกันมานานแล้วครับ คือตั้งแต่ป หก ปิดเทอม จนมาถึงตอนนี้ คือพี่นายแกเปลี่ยนเมียมาสามคนแล้ว แต่เสี่ยไอ้กับเสี่ยบาสไม่เคยเปลี่ยนเลยสักคน เพราะเสี่ยนั้นแกรักและซื่อสัตย์ต่อเมียต่อครอบครัวไงครับ เขาก็เลยอยู่กันได้จนถึงตอนนี้ และที่สำคัญ เจ๊ปากับเจ๊บีเขาก็ให้เกียรติผัวของเขา ไม่เคยด่าทอผัวต่อหน้าเพื่อน ไม่มีมาข่มผัวหรอก ตอนนั้นพอเล่าเสร็จ หมาก็เห่าหอน สงสัย ผีอยากจะมานั่งฟังพวกเราด้วยล่ะครับ และข้างบนบ้านก็จะมีเสียงเหมือนมีคนเดิน เสี่ยไอซ์กับเสี่ยบาสก็เลยบอกว่า ไม้บ้านแกนี่ลั่นเป็นจังหวะเลยนะ เดินได้ด้วย นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขานะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปฟังเรื่องเล่าก่อนๆนะคะ คือแอตตาจะใส่เป็น playlist เอาไว้นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ใครที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาทาง inbox แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆได้นะคะ ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเอง คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ